แม่นวัดนั้นบ่น่ะ
อันอันรูปปั้นเพิ่นสิอยู่ขวามือติดถนนเลยบักใหญ่องค์บักใหญ่แล้วทางนี่สิเป็นที่สำนักเพิ่นอยู่ทางขวา
เออ นี่ไหม
บ่มันสิฮอดดอก
อ๋อเลยไปอีก
บ่แม่นไปไกลเหลียวเห็นอยู่เหลืองเหลืองเพิ่นแม่นบ่เหลียวเห็นบึมบั่ม
โอ้คนคนคน ที่มีไฟหลายๆอะนะ อันนี้เป็นตลาดของมีคลอง
เอาแม่นี่บ่ฮู้ถึงแล
ตอน้นั้นแล้วก็ยังว่า
วนี่แหละเออเอาเอารถเต็มเลยนี่นี่ข้างทางนี้นี่นี่เห็นไหมรูปปั้น
รถ แล้วเราจะยูเทิร์นเหรอ
อืม จะไหว้ตรงนี้ก่อนบ่ล่ะเราก็ลงไหว้ตรงนี้ก่อน
ไหว ว่ารถมาหลาย
นี่นะครับวัดหลวง
นั่น
คนก็มาไหว้
ปู่ศิลา
แม่สร้างบ้านสร้างศาลาขึ้นแล้วท่อนเดียวเลย
ตอนเฮามาบ่เป็นศาลามันเป็นเต็นท์
มามาบ่ทันมีคนแล้ว เต็มซื่อๆเต็ม
เออตอนเฮามามันเป็นเต็นท์
ไหว้องค์ใหญ่นี้ก่อน
ไหว้
วัดหลวงปู่ศิลา ถึงแล้วแยม
โอ้ยอยากมาเห็นเป็นหลาย
ตอนเฮามานั่นตอนเฮามาเพิ่นทันได้ทาสีเพิ่นบ่ทันได้
อืม จะว่าเคยมาอ่านบ่แม่
มา
มาแล้ว
มาตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเพิ่นเฮ็ด
อ๋อ
คนไปบ้านแล้วต้องการนี่ก็บ่มีศาลา
มามื้อเพิ่นเป็นวันเกิดเพิ่นนั่นล่ะ นางพามาอั่นแต่งโรงทาน
อืม จอดใจละรถ
อืม อืม
หลวงปู่ศิลา สิริจันโท
ค่ะกูน่ะเขาบ่ได้มาฮอดนี่ศาลา
อืม
ที่มันเป็นสาตัว สาว่าจังไรจะเอาน้ำ
เออนะก็ ในช่วงบ่าย
นี่เป็นร้านกาแฟ
นะช่วงนี้ก็ เดี๋ยวรอญาติธรรมเรากราบหลวงปู่ นะท่านได้ อาบน้ำมนต์นะครับ โอเคนะครับช้าๆเด้อ เออ ไม่เหมือนสาวๆได้ลุกเราวิ่งเลยเด้อสาวๆเนาะ แม่ต้องค่อยๆลุก นะ ก็ขอบารมีท่านนี้ขณะที่เราคุกเข่ารออยู่ข้างนอกเนี่ยเราอธิษฐานได้เลยนะ เราอธิษฐานได้เลยนะว่าเราอยากจะได้อะไรอยากจะสมหวังในสิ่งไหนเรื่องท่านไหนหนูเดินไปหาเองเลยเด้อ นะ <laughs> นะ อ่า ตรงข้างๆก็จะมีวัตถุมงคลที่หลวงปู่อธิษฐานจิตไว้ให้หรือว่าในตู้กระจกนะ ในตู้กระจกนะก็จะมีวัตถุมงคลที่ท่านได้เสกไว้ดีแล้วนะครับ เนาะท่านเสกไว้ดีนะไม่มี อ้าวสวัสดีครับผมโอ้โหดาราก็มา เออ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เออ โอ้โหวันนี้ดารามาเยอะนะเดี๋ยวเราก็ นั่งรวมๆกันอยู่นี่แหละเอาหันหน้าโชว์ให้แฟนๆดูหน่อยเนี่ย อันนี้ถั่วแล้ว เอ้พี่ถั่วแล้วกับพี่บอลมาเนี่ยใช่ไหม เออบอลเชิญยิ้มนะวันนี้มากราบหลวงปู่มาขอพรเด้อ โอ้โหหลวงปู่โยนแอมโมเนียให้เด้อ อย่าอย่า แอมโมเนียเนี่ยให้ดมนะไม่ใช่เอาไปเลี่ยมขึ้นคอเด้อ แย่งกันใหญ่สนั่นเลยเมื่อวานเนี่ย หลวงปู่วานมาเนี่ยโอ้โหกระโดดตะคุบหน้ากันเลยนะเมื่อวานเด้อ นึกว่าวัตถุมงคล ไม่ใช่นะครับเป็น เป็นแอมโมเนียท่านกลัวเราเป็นลม นี่ท่านเป็นห่วงนะ ท่านเป็นห่วงพวกเรามากเลยนะครับนะลูกศิษย์มาไกลมาใกล้ท่านเมตตาเท่ากันหมด นะ เออ วันก่อนแม้กระทั่งท่านพลเอก เออ เอาทุกท่านนั่งลงก่อนนะทุกท่านนั่งลงนะ ครับ ไม่รู้หลวงปู่ท่านเอาอะไรยัดใส่ไว้ในตัวองค์นี้นะ
อ่า
ผมขึ้นไปกราบท่านข้างบนผมลงมาท่านบอกไปขอพรองค์นั้นเด้อ
หอมนั่นบูชาน้ำเพิ่น เพิ่นให้
หลวงปู่หลวงปู่เคาะหัวให้หน่อยครับ
รู้จักได้พนาพนา
พอกหัวให้
ผมก็เลยไปขอแล้วก็ได้ภายในสองเดือน
เคาะหัวโป๊กๆให้หน่อยครับ
ลูกให้หลานแน่โป๊กโป๊ก
สาธุ
นะ
เลยจ้า
แคล้วคลาดปลอดภัยเออ
ท่านให้เราอยู่ แต่ที่บุญใครบุญมันเด้ออันนี้เด้อ อาจจะว่าปล่อยขอปล่อยได้สองเดือนใช่ไหม
เอาว่ายาดมปะ